ทำยังไงดีเมื่อมีอาการปวดบวมแดงอย่างฉับพลันในส่วนต่างๆของร่างกาย นั่นคืออาการที่เด่นชัดของโรคเกาต์ ซึ่งจะมีอาการอักเสบของข้อที่นิ้วหัวแม่เท้า ผู้ป่วยจะรู้สึกปวด รวมถึงสังเกตได้ว่าข้อเท้ามีอาการบวมแดงและร้อน สาเหตุเกิดจากการที่ร่างกายมีกรดยูริกในเลือดสูงอยู่เป็นเวลานาน การรับประทานอาหารที่มีสารพิวรีนมากเกินไป เช่น สัตว์ปีก เครื่องในสัตว์ ยอดผัก กุ้งเคยหรือกะปิ ปลาซาดีน หอยแมลงภู่ สารสกัดจากยีสต์ การดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก โรคประจำตัว หรือสภาวะของร่างกายบางอย่าง เช่น ความผิดปกติของไขกระดูก นี่เลย ดีเคาท์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับโรคเกาต์ตัวช่วยที่จะทำให้คุณบอกลาโรคเกาต์ได้เลย ด้วยสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ช่วยลดกรดยูริก ดูแลข้อ บำรุงไต ลดอาการปวดบวมแดง กำจัดกรดยูริกที่เกาะตามข้อต่างๆ เป็นเกาต์ต้องทาน ดีเคาท์
หมอบอกว่าเป็นโรคเกาต์ครับ ปวดบวม ถ้าทานสมุนไพรดีเกาต์ดีขึ้นแน่นอนครับ
ก็จะปวดตามข้อนิ้วนะฮะก็ไปหาหมอหมอก็บอกเป็นเกาได้ดีเกานี่ก็มาทำให้สบายใจขึ้น
ขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวด หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาเนี่ยค่ะ ขอแนะนำว่าดีจริง ๆนะคะ ดีเกานี่ดีจริง ๆ ค่ะ
ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์
ปวดตามข้อนะครับ ตามข้อนิ้วบวมพองขึ้นมาเลยครับ เป็นแดงจนบางครั้งปวดจนขนาดนอนไม่หลับ ผมก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนก็มีการดื่มกันเป็นปกติ แต่พอมาระยะหนึ่งรู้สึกว่าหลังจากที่ดื่มไปแล้ว เริ่มมีอาการปวดตามข้อ แล้วก็มีอาการบวมแดงที่ข้อนิ้ว บางวันนะครับที่ทานหนักมากๆนะครับ อาการมันจะแสดงมาหนักมาก ปวดตามข้อนะครับ ปวดตามข้อนิ้วบวม พองขึ้นมาเลยครับ เป็นแดงจนบางครั้งปวดจนขนาดนอนไม่หลับทรมานจริงๆครับ เลยตัดสินใจไปพบแพทย์ แพทย์วินิจฉัยมาแล้วก็คือมีกรดยูริก ในร่างกายเยอะนะครับทำให้ข้อเรามี หินปูนเกาะนะครับ หรือที่ภาษาชาวบ้านทั่วไปคือเป็นเกาต์แฟนของผมก็เลยไปซื้อดีเกาต์นะครับมาทดลองทานเพียงแค่สัปดาห์แรกนะครับ ก็มีความรู้สึกประทับใจต่อดีเกาต์มากนะครับ เพราะว่าอาการปวดบวมทุกอย่างทุเลาลงไปเยอะจากนิ้วที่ล็อกโอ่งงอจนเดี๋ยวนี้เป็นปกติขอบคุณดีเกาต์มากครับ แล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มีอาการคล้ายๆผมนะครับ ทดลองดูครับดีเกาต์ของเขาสุดยอดจริงๆครับ